คือเพลงนี้เนี่ย ผมก็อยากจะมอบให้กับทุกคนนะครับ แล้วก็อยากจะบอกนะครับว่า
ระวังลูกระวังระวัง
ขอเดินถอยหลังนิดนึงมันแอบดูสคริปต์นะ ผมอยากพูดคำว่าดีใจนะครับที่ได้เราเป็น partner คนอาจจะมองว่าแบบว่าตั้งแต่แรกๆเลยแบบเฮ้ยทำไมอยู่ด้วยกันแล้วมันจะเป็นยังไงหรอคือเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นไงออฟโรดมีส่วนที่เติมเต็มต้าอูอีกเยอะมากๆมีส่วนที่ผมไม่มีแล้วจริงๆมึงก็เป็นคนที่ทำให้กูเป็นคนดีขึ้น
นั่นแหละพี่เราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเออเออ
คือความกระชับอะ
คือที่จะบอกไงอะคือเราผ่านอะไรด้วยกันมาเยอะเรารู้สึกว่าเราเป็นความเข้าใจของกันและกัน
อยู่ด้วยกันตั้งแต่นั่งมอเตอร์ไซค์
อืม
อืม
อยู่ตั้งแต่ผม
เดี๋ยวนี้ผมก็ขับรถเป็นแล้ว
ผมเคยหลอกให้เขาไปส่งบอกว่าพี่อยู่แต่แค่ตรงนี้เองพี่เลยไปอีกบอกมึงมึงถึงยัง
ขับมอเตอร์ไซค์ตั้งแต่อโศกไปนู่นน่ะรามคำแหงอะโอ้โหตายพี่นิดเดียวเลี้ยวขวาไปก็ถึงแล้วเลี้ยวขวาไปแล้วก็ตรงไปอีกประมาณแปดกิโลแต่ว่าก็
พี่ เดี๋ยว เออ
นะมันก็เป็น
มันผ่านอะไรมาด้วยกันแบบเยอะมากๆแล้วก็เหมือนเราเข้าใจชีวิตของกันและกันเราคุยกันเยอะมากแล้วก็เราปรึกษาอะไรกันเยอะมันจะมีช่วงที่ที่เราไม่เข้าใจแล้วก็เคยเราเราสองคนนี่เคยทะเลาะกันหนักมากเหมือนกันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบทำไมแบบไม่เข้าใจกูวะแบบจะเข้าใจกูหรือเปล่าจะกลับมาเข้าใจกันได้ไหมแต่สุดท้ายแล้วเราก็หันกลับมาคุยกันจริงๆอะว่าแบบเออมันตัดมันตัดไม่ลงอะครับมันมันเหมือนแบบมันคือความความผูกพันไปแล้วอะมันมันคือการที่เราปรับเข้าหากันมากกว่าครับจนมาถึงวันนี้ที่แบบว่าเชี่ยผมโดนทำงานแบบโคตรมีความสุขอะจริงทำงานแบบโคตรมีความสุขอันนี้พูดจริงพี่
เออทุกอย่างที่ผ่านมาใช่มันจริงๆผมแค่จะบอกว่าทุกอย่างที่ผ่านมามันคือช่วงจังหวะของชีวิตเนาะที่ผมเชื่อว่าเราต่างคนก็ต่างมีความหวังดีแบบให้กันนั่นแหละแต่ว่าอาจจะช่วงแบบไม่เข้าใจกันบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ดีใจนะดีใจจริงๆดีใจจริงๆเนี่ย
เออรู้แล้วพี่มันเป็น FANCON ครั้งแรกของเราเลยนะเว้ย
เดี๋ยวคนไม่เชื่อ เดี๋ยวคนไม่เชื่อ
มันมี FANCON มันเป็น FANCON ครั้งแรกของเราเลยเว้ยแบบ ไม่คิดว่าจะมีแบบวันนี้เหมือนกัน
จริงแล้วแค่บอกจะบอกว่าเดี๋ยวปีหน้าขอสักห้าพันคนนะเดี๋ยว
เออ
เดี๋ยวรอ อุ๊ยซีรีส์เรื่องนี้ผม คุณเดาไม่ออกหรอก
แล้วผมขอถอดบ้างได้ปะ
อะไรนะ
ถอดบ้างได้ปะ เพราะซีรีส์ของผมมันก็ อ่า
คุณ ในผมเห็นคุณยั่วผมตั้งแต่ อี พี หนึ่ง
ฮะ อะไรบ้าคุณอยากพูดเรื่องไม่จริงออกมา อ่ะอยากดูยังครับ
อี พี หนึ่งก็ตาแตกเราบอกได้แค่นี้
อ่า
ครบรถ
ไม่ใช่อะไรนะโดนต่อย ตาแตก
อ่ะไหนๆเราก็อยู่ด้วยกันแล้วเราถ่ายรูปกันหน่อยดีกว่า
เออถ่ายรูปก่อน
เออไม่เราสองคน
อ๋อเราสองคน
ช่วยดูเฉยๆด้วยนะฮะ
เออช่วยดูเฉยๆ อ่า อ่ะ